พระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ที่ได้
ศาสตร์ปริญญาแก่ผู้สำเร็จ
พระนิโรธอภิยาโน พระอธิการรณชัยรนัญชโย พระสกุลปสาธนีโย พระเฉลิมคารโว พระชินกิจกิติชโย พระธนากรธรรมธราโพ พระสนธรรมิโก พระสมุวิชัยวิชโย พระสาครควรธาระ Venerable เตนชินรับเก Venerable อุกนางสาวกรกมลพลเยี่ยม นางสาวรดาดาวขาววง นายภูมิพัฒน์ธีรพัฒนภูมิวัฒน์มิส
วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวสัพพิ
ตอนนี้นะครับพวกเราก็เป็นมหาบัณฑิตนะครับกำลังจะ รับปริญญาต้องพวกเราจะเออหมู่คณะสงฆ์ <laughs> รับปริญญาวันนี้นะครับเป็นวันที่ เจ็ด ธันวาคมนะครับก็ได้รับปริญญาพร้อมกันนะครับนี่นี่นี่ใบหน้าของมหาบัณฑิตกันทุกคนเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่บัณฑิตครับอันนี้มหาบัณฑิตครับ
เอาเลย <laughs> อย่าลืมองค์หลังด้วยนี่หลวงเตี่ยหลวงเตี่ยครับหลวงเตี่ยอ่า ก็ ก็ขอเจริญพรแล้วก็อนุโมทนากับมหาบัณฑิตทุกท่านด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ในช่องหลวงพี่พีทหมูหลุมด้วยนะครับผ่านช่อง YouTube นะครับผมเจริญพร หนึ่งแล้ว นะครับพระอาจารย์ท่านก็ได้ให้ความรู้เยอะ แต่สำหรับผมมันก็ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่ ขอบพระคุณ ชีวิตของเด็ก ใต้คนหนึ่ง เด็กคนจนๆคนหนึ่ง ชีวิตของลูกพ่อค้า ที่พยายามเรียนหนังสือหาความรู้ประกอบชีวิต และพัฒนาไปเรื่อยๆ จนทุกวันนี้ก็ได้ ความตั้งใจที่พระอาจารย์ท่านได้มอบให้ นั่นก็คือความรู้ ท่านก็ได้เมตตาแต่งตั้งให้เป็นผู้ ผู้จัดการเครือรอดสตูดิโอที่ผมได้ทำอยู่ทุกวันนี้ ก็พยายามพัฒนาสื่อ แล้วก็เผยแพร่สื่อออกไป ก็เข้าใจครับมันก็มีทั้งถูกมีทั้งผิดเพราะเรายังต้องฝึกฝนอีกเยอะ กว่าจะผ่านได้แต่ละช่วงแต่ละตอนนะครับ ตอนนี้ ความสำเร็จ ก็ออกมาเป็นรูปเล่ม ที่เราได้เห็นอยู่ต่อหน้าตอนนี้นะครับ ก็ได้ความร่วมมือจากทุกคน ไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียว เป็นความสำเร็จของทุกคนที่ได้มอบให้จนรวมกันได้มาตั้งเป็นผม สามเณรก็ได้ช่วยเหลือกัน เป็นความน่ารักของสามเณร พี่ชายก็มาแล้วนะครับ พี่ชาย วันนี้ก็ ตัวแทนคณะสงฆ์วัดสารอด นะครับก็ได้ไปฉลองปริญญาบัตรในครั้งนี้ด้วยนะครับไปฉลองถึง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์นะครับผม ก็ไปวันที่สองจริงๆก็ไปขอท่านต่อหน้า กุฏิเลย นะครับผม ครับสำหรับผม ก็ขอกราบขอบพระคุณ พระอาจารย์พระครูสังฆกิจดิลก พระอาจารย์มหาเถรานุเถระทุกท่าน ที่ได้สอน ให้ความรู้ จนผมสามารถเอาความรู้นี้มาพัฒนาและต่อยอดให้กับทางวัดสารอด ด้วยคำปณิธานที่ผมได้กล่าวทุกวัน ด้วยคำปณิธานที่เด็กสันติได้พูดถึงทุกครั้งที่ไปเรียน ข้าพเจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐานว่า ข้าพเจ้า ขอบำเพ็ญสันติบารมี พัฒนาชีวีให้รู้ตื่นและเบิกบาน ร่วมประสานมนุษย์และสังคม ให้อุดมด้วยสันติสุข ในทุกลมหายใจ ตลอดไปเทอญ นี่คือคำปณิธานที่ผมได้มา ทุกคนคือพระอาจารย์ ทุกคนคือพี่น้องทุกคนคือพ่อคือแม่ เพราะทุกคนคือครอบครัว ที่อยู่ร่วมกัน สิ่งที่พวกเรามีกันให้ นั่นคือรอยยิ้มที่สร้างให้กัน ความสามัคคีที่ร่วมใจกัน มันจนทำให้ ผมได้สำเร็จทุกวันนี้ อันนี้จึงเป็นคำขอบพระคุณจากใจจริง จากมหาบัณฑิต รุ่นที่สิบเอ็ดสาขาสันติศึกษา ครับ และผม ขอ ถวาย ผลสำเร็จ เล่มนี้ ความดีอันนี้ ความตั้งใจในส่วนนี้ ให้ควบคู่กับวัดสารอด ตลอดไป ขอกราบขอบพระคุณครับ
สา